เงี้ยแล้วลูกอาจจะต้องเป็นคนเจอเจอกระแสเจออะไรท่านก็บอกว่า มันเป็นลีลา มันเป็นสิ่งที่ท่านอ่ะต้องพาให้คนคนนั้นมีสติ แล้วก็ให้ตัวลูกเองอ่ะเจอกระแสอะไรลูกก็ต้อง ได้บทเรียน แล้วก็รู้ว่าในขณะที่เป็นแบบนั้นน่ะมันมีเหตุอะไรเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงท่านถึงต้องดุคนนั้น มันมันเป็นการเรียนรู้ทั้งหมดเลยอ่ะแม่ก็ถึงบอกว่า ในภาวะเนี่ยคนเนี่ยที่แม่บอกว่าลูกเข้ามาเนี่ยพอโดนดุโดนว่าอ่ะลูกรับได้แต่บางคนรับไม่ได้ก็ถอยแล้วก็มีเข้ามามีมาเพราะขอกิเลส พอไม่ได้ก็ไป ใช่ปะ
เจ้าค่ะ
แต่บางคนอ่ะลูกศรัทธานะลูกมั่นคงนะลูกเชื่อมั่นรักศรัทธากราบได้ยกเท้าขึ้นหัวได้แต่สุดท้ายพอมีอะไรเข้ามาแทรกที่ทำงานบ้างครอบครัวบ้างอะไรบ้างอ่ะสุดท้าย ไม่มีแล้วสัจจะไม่มีแล้ว แม่เห็นเห็นแล้วก็เป็นสัจธรรมไงแล้วก็ไม่ยึดไงท่านท่านให้ไม่ยึดไงว่าเราจะต้องโอ้เมื่อก่อนเสียใจนะคือลูกศิษย์อะรักแม่รักลูกศิษย์ทุกคนนะลูกเข้าใจในภาวะของอาจารย์แม่ปะ
เจ้าค่ะ
แบบว่าเออมันก็เหมือนแบบว่าเออความที่แบบว่าพอได้มาเป็นลูกศิษย์เราก็มีความห่วง เราก็อยากให้เขาได้เออ
ห่วงใยอยากให้เขาดีอยากให้เขา
ดีขึ้น ท่านไม่ให้ยึด เหมือนกับว่า มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้
ให้ผ่านเหมือนลม
เออ
มันไม่ให้เยอะให้เหมือนลมมันผ่านไป
ใช่ อย่าไปยึดว่าเออ
อันนี้เป็นลูกศิษย์เราอะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องอ่า
คาดหวังเออคาดหวัง
เข้าใจใช่ไหมที่ย่า ฝึกให้พระมารดาปฏิบัติแล้วก็ทำให้พระมารดามีมีคำอ่ามีมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม บทเรียน
มีบทเรียนที่ย่าได้สอนแล้วเอามาสอนลูกศิษย์ต่อเพียงแต่ว่าลูกศิษย์คนไหนจะรับได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง
อืม ใช่ ถึงกับว่า การที่แบบว่าการที่เจอเจอบททดสอบอะไรกันแล้วแต่เหมือนแม่ต้องเจอเจอลูกศิษย์คนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้บอกว่ารักและสุดท้ายเอาเท้าขึ้นหัวได้กราบเท้าได้เป็นแม่คนที่สองอะไรเงี้ยเจอรู้มาเยอะแล้วแล้วก็จะลูกจะไม่ไปไหนลูกสัจจะเงี้ยแต่สุดท้ายก็ค่อยๆหายค่อยๆหายไป มันเป็นสัจธรรมไงมันเป็นสัจธรรม แม่ก็เลยมองว่า คนที่จะอยู่กับพระมารดาได้คนที่จะอยู่กับอาจารย์แม่ได้อะ มัน มันยากอ่ะ ลูกเข้าใจยากตรงไหนยากยังไง
เอาคำสอนของของพระมารดาหรือของย่าไปไปปรับใช้กับตัวเราเองไง
เออ เออ เออ
คืออันอันอื่นใดอ่ะเราต้องรับตัวเราเองให้ได้ที่ที่รับไม่ได้เพราะว่าเวลาย่าจี้จี้จี้ในสิ่งที่ตัวเองเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยกูรับไม่ได้ทำไมต้องว่ากูขนาดนี้เลยนะนั่นก็เลยทำให้ให้เกิดการถอยของลูกศิษย์
เออ ใช่ เคยรู้สึกไหมเคยรู้สึกอายไหม
ลูกอะไรก็มาไม่แล้ว
อืม เวลาโดนโดนดุต่อหน้าพี่น้องต่อหน้าคนอื่น
ไม่ ไม่ ไม่
ทำไมมันไม่เหมือนกันบางคนเขารับไม่ได้ไง
ลูกก็มองว่าการที่ย่าจะดุแล้วเนี่ยคือย่าจี้เข้ามาชี้หน้าแล้วดุเนี่ย
แสดงว่าปรารถนาดี
คือลูกผิดแล้วอ่ะลูกผิดแล้วคือย่าแบบบอกมึงหลายครั้งแล้วทำไมมึงไม่
อืม เออ ต้องต่อหน้าคนอื่น
จำอะไรอย่างเงี้ย
แต่แม่มองว่าอะไรปะการที่ดูต่อหน้าผู้คนเนี้ย มันเป็นการทดสอบจิตว่ามึงจะรับได้ไหม
หนักแน่นไหมแค่ไหนรับได้หรือเปล่ารับความผิดที่
เออ มัน มันไม่เหมือนตัวต่อตัว พอมีคนมีคนที่สามที่สี่ก็จะ
รับความผิดที่ตัวเอง ที่ตัวเองทำอ่ะรับความผิดที่ญาติจี้เข้าไปเนี่ยรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ เอออย่างวันนั้นนะที่ลูกโดนที่เรื่องเอาเนื้อสัตว์เข้ามาลูกรู้สึกยังไง
ลูกตกใจเจ้าค่ะตอนย่าดุอ่ะ
เสียงดังด้วยคนได้ยินเต็มเลย
ลูกตอนตอนที่ย่าดุเนี่ยลูกตกใจมากอุ้ย ไม่น่าเลย
ไม่ใช่แค่ลูกศิษย์นะมีคนมาต่อ
คนคนคนกำลังต่อคิวกำลังรอรับอาหารเลยนะคะ
ต่อคิวมารับอาหารด้วย
คือลูกก็ตกใจตอนย่าดุอ่ะบอกใครเข้ามาลูกบอกอุ้ยตายแล้วลืมไม่น่าเลยอะไรแล้วย่าก็ชี้หน้าอย่างนี้เลยชี้หน้าลูกอะแบบ
โดนปะ
ใครลูกลูกพอบอกใครใครอะไรเงี้ยลูกก็บอกลูกเจ้าค่ะกูบอกมึงกี่ครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ <laughs> ลูกลูกก็ตกใจตอนตอนที่ที่ย่าเลิกที่ที่ที่ย่าที่พระบรรดากรีดอะลูกตกใจเลยนะลูกแบบ
เออเออ
อุ้ยตายหาแล้ว เอาเอาเอาไอ้นี่เดินผ่านเทวาลัย
<laughs> เออ
ต้องโดนดุแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยลูกก็แบบลูกตกใจไงลูกพอพอย่าดุลูกเสร็จอาจารย์แม่ก็เดินเข้ามาเดินเข้ามาลูกก็สะกิดแม่ต้อยลูกกำลังช่วยแม่ต้อยตักน้ำน้ำลำไยหรืออะไรเนี่ยบอกแม่ต้อย
อืมอืม
ไปขอโทษพระมารดากับย่าก่อนนะ ย่าดุหนูหนูไม่น่าเลยอะไรเงี้ยลูกก็แบบ
เออ เนี่ยมีจิตที่แบบว่านี่ได้แต่บางคนไม่ยอมนะบางคนก็จะกลับเลยอะ
หนูหนูต้องไปหนูต้องไปขอโทษย่าก่อนอะไรเงี้ย
อารมณ์อะ เนี่ยอย่างภาวะอย่างเงี้ยอย่างของอาจารย์พ่อก็เจอเหมือนกัน เมื่อก่อนอาจารย์พ่อเจอบ่อยนะเจอโดนดุอะใช่ป่ะพ่อ ผ่านผ่านไปได้ไงเมื่อก่อนรู้สึกอับอายไหม
สภาวะภาวะมันต้องผ่านได้
มีความโกรธเหมือนกัน
มีความโกรธได้หมายถึงว่า
แต่เก็บไว้
ไป เอาพูดตรงว่าเก็บไว้ให้มันข้ามผ่าน
เออ
มันมันมันไม่เหมือนกันไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนของ
แต่ แต่ตอนที่ลูกมาตอนที่ที่มาเป็นลูกศิษย์ใหม่ๆอ่ะเวลาพระมารดาดุอาจารย์พ่ออ่ะ
เออ
อาจารย์พ่อก็จะไปนั่งสมาธิอยู่คนเดียวจะไม่พูดกับใครปิดวาจา
อืม
นั่นแหละคือ
นั่ง
อืม
ตัวตัวต้องต้องไปแก้เพื่อให้ผ่านภาวะไปดับตรงนั้นก่อน
เออไปดับไงไปดับ ถ้าอาจารย์พ่อไม่ดับก็จะโกรธแล้วก็จะไม่เอาจะจะไม่เอาแล้วเออ
อาจารย์พ่อก็จะไปดับ จะจะ จะจะไปจะไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยจะทะเลาะ
แล้วลูกรู้อย่างวะ ที่ลูกบอกว่าอาจารย์แม่ใจเด็ดนะว่าอาจารย์พ่อจะไปอาจารย์แม่ก็บอกก็แล้วแต่ไงเพราะว่าอาจารย์แม่ถวายตนให้ท่านรู้สึกยังไงตอนนั้น
ก็รู้สึกว่าตอนนั้นที่ที่บอกที่มานั่งคุยอ่ะแล้วแล้วบอกว่าพระมารดาเจ้าคะอาจารย์พ่อบอกจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์พ่อจะไปแล้วพระมารดาจะทำยังไงอะไรที่ลูกศิษย์พากันไปนั่งอาจารย์แม่บอกจะไปก็ไปก็แล้วแต่อาจารย์บอกลูกลูกลูกมองหน้ากันแบบอุ้ยอาจารย์แม่ยังไงแม่ก็เลือกย่าอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แม่บอกลูกว่าบอกเฮ้ยทำไมอาจารย์แม่เด็ด
เออ นี่คือสัจจะ
เด็ดเดี่ยวมากเลยอะไรเงี้ย
แม่ไม่เอาเรื่องความเป็นเป็นมนุษย์หรือว่าเอาความรู้สึกหรือว่าความเป็น
ความความรักในสามีภรรยา
ส่วน ใช่ ลูกเข้าใจอย่างเนี้ยเนี่ยมึงเข้าใจอย่างว่ากูทำไมถึงถูกเลือกว่าให้เป็นคนของท่านเป็นร่างของท่านน่ะเพราะตรงเนี้ยจนอาจารย์พ่อเข้าใจแล้วว่าแม่บอกเลยว่าต่อท่านแล้ว
เจ้าค่ะ
ให้สัจจะว่าจะต้องทำหน้าที่แล้วแล้วการที่พูดอะไรออกไปเนี่ยมันต้องทำได้แต่เพียงแค่ว่าการที่เราจะทำได้ในระดับไหนในสิ่งที่จะทำให้ท่านแม้แต่แม่ติดลบ ไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะแต่แม่ก็มาทำสถานที่นี้ให้ท่านได้ มันเหมือนกับความตั้งใจแล้วก็ความพยายามของเรามากกว่าแต่ถ้าเกิดเราไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและเราเอาแต่กิเลสเอาแต่ความเป็นตัวเอง เอาแต่ครอบครัวใช่ปะ แม่ไม่ได้มี แม่ถูกสอนมาว่า ให้ทำเพื่อสังคม ส่วนรวมไม่ใช่เอาเพื่อตัวเองหรือว่าครอบครัวหรือว่าคนที่ตัวเองรักจะตัดไปเลยนะแม่พูดได้เลยว่าตั้งแต่แม่มารับยานท่านแล้วนะแม่ไม่มีเพื่อน ไม่มีพี่น้อง ไม่มีครอบครัว จริงๆนะแต่อย่างอาจารย์พ่อเนี่ยที่เป็นคู่ชีวิตท่านก็แทบจะตัดแทบจะไม่ใช่สามีภรรยาละถูกปะก็เป็นเหมือนคู่คู่บุญคู่บารมีอยู่คู่กันใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
มันเหมือนกับเมื่อก่อนน่ะหลายๆคนที่เป็นเพื่อนที่สมัยเรียนบอกโอ๊ยไม่อยากเจอที่เป็นแบบไม่ใช่พ่อแม่อะอยากเจอที่เป็นแบบ
เป็นเพื่อนกันเหมือนเมื่อก่อน
เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยได้ไหมไม่ได้ คือถ้าเกิดเจอก็ต้องมาหาพ่อแม่ไง แต่ถ้าเกิดจะเจอชวนไปกินข้าวไปอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้แล้ว คือสังคมไม่ได้แล้วอ่ะ
คนละอย่างกัน
มันคนละอย่างแต่แบบว่าทุกวันเนี้ยแม่ก็จะมีแค่ หน้าที่ตรงนี้หรือว่าจะกินข้าวก็ลูกศิษย์ที่แบบลูกศิษย์จะพาไปกินพอมีช่วงหนึ่งที่แบบลูกศิษย์พาเดี๋ยวก็คนมาก็อ่ะจะพาไปกินข้าวไปกินข้าวจนแบบว่าท่านห้ามแล้วว่าไม่ให้เพราะว่าพอไปกินข้าวกับลูกศิษย์มันจะกลายเป็นแบบว่าเออลูกศิษย์พาไปความปรารถนาดีนะ ท่านไม่อยากให้เป็นแบบเหมือนกับว่ากินข้าวกินแค่ไหนก็อิ่มท่านก็ว่าแม่นะ กินข้าวกินอะไร
กินก็ได้แค่อิ่ม
จานเดียวมัน แค่อิ่มแล้วจะต้องไปอยากกินอะไรทำไมจะต้องไปพอไปแล้วทำให้เขามาแบบเสียเงินเสียทองแล้วบางทีเราไปอ่ะ เราไปแค่เนี้ยแค่คนสองคนแต่บางทีเขาพาไปกินทั้งหมดอย่างเงี้ย เขาก็ต้องเสียเงินเยอะถูกปะไม่ใช่แค่เราสองแค่เราคนเดียวมันก็กลายเป็นเยอะแล้วเขาเอามาเอาเรามาว่าที่หลังได้นะ
อืมอืม
เข้าใจปะท่านก็สอนแม่ไง
ถูกแล้วค่ะ
อย่างบางทีลูกอยากไปเลี้ยงอย่างเงี้ย ลูกถูกหวยหรือว่ามีเงินได้งานใหญ่ลูกไปเลี้ยงอย่างเงี้ยอ่าเลี้ยงปีใหม่ที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดลูกอคติจิตอ่าไปพูด พอแบบวันหนึ่งโดนด่าแล้วไม่เอาก็เอาไปว่าอีกไปพูดเสียเสียหายอีกอย่างเงี้ยลูกเข้าใจป่ะแต่จริงๆแล้วไม่ได้มาเลี้ยงแม่คนเดียวนี่
ถูกแล้วค่ะ
เลี้ยงทุกคนถ้าเกิดเอาจริงๆกูกินเท่าไหร่จานหนึ่งเท่าไหร่สามร้อย กินสเต็กจานหนึ่งเท่าไหร่สามร้อย
ไม่ถึงด้วยใช่ไหม
เออใช่ป่ะเอง
<laughs> กินสเต็กแซลมอนจานสองร้อยเก้าเก้าเอง
ใช่ เข้าใจยัง
<laughs> นะคะ
นี่แหละท่านก็ถึงสอนแม่ว่าถ้าไม่จำเป็นก็คือไม่ไป แล้วแม่ก็ไม่ก็ต้องปฏิเสธเหมือนกันแบบการที่เราแบบว่าใช้ชีวิตตรงเนี้ยเราเหมือนต้องต้องตัดอ่ะ ต้องตัดทางโลกจริงทางโลกมากกว่าแล้วแม้แต่การญาติพี่น้องหรือว่าอะไรเนี้ยก็น้อยลงอ่ะ แล้วแม้แต่การที่อ่ามีพ่อพ่อตายแล้วมีแม่ผู้ให้กำเนิดแล้วแต่ต้องเป็น ต้องยกให้ท่านก็ให้เป็นแค่ผู้มีพระคุณแล้วต้องไม่มีการผูกพันไม่มีกรรมพันผูกอ่ะลูกเข้าใจปะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยมันยากนะ ลูกจะทำได้อย่างแม่ปะล่ะ
ไม่ได้เจ้าค่ะ
แล้วลูกอ่ะตอนแรกอ่ะอาจารย์พ่ออยากจะไปทำกิฟทำนู่นทำนี่ทำกิฟทำอะไรที่จะต้องมีลูกเนี้ย
<laughs>
แต่ ดวงไม่มี ท่านบอกว่าไม่ต้องมี แล้วก็เข้าใจเมื่อก่อนเสียใจมันไม่สมบูรณ์ไงครอบครัวมันต้องมีลูกเนาะ
ใช่เจ้าค่ะ
แต่พอตอนเนี้ยรู้แล้วไม่มีเพราะอะไรโอ้เนี่ยมีบุญ
มีบุญแล้วเจ้าค่ะ
มีบุญ
ก็ทุกวันนะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาลูกลูกทะเลาะกับลูกหรืออะไรนะ
ใช
ลูกจะพูดเลย
่
ถ้ากูย้อนเวลากลับไปได้นะกูไม่มีแม่มันหลอกลูกผัวกูอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยลูกก็จะพูด
ใช่ เออ แม่ถึงบอกว่าคนไม่มีลูกก็มีบุญแล้วคนไม่มีผัวก็มีบุญนะ
จริงเจ้าค่ะ
เพราะว่าอะไรไม่ใช่ว่าจะพูดนี้นะเพราะว่าพอมีคู่ชีวิตถ้าไม่ช่วยอะไรหรือว่ามาทำให้เรารู้สึกได้
เป็นทุกข์
เป็นทุกข์อ่ะมันก็ไม่มีดีกว่า
อย่ามีดีกว่า